สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่แอป Snapseed นะครับ วันนี้จะเป็นเวิร์กช็อปการทำ ลบสิว ลบริ้วรอยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันสามารถทำยังไง แล้วก็มีข้อจำกัดอย่างไร อาจจะได้เข้าใจนะครับ ไปเปิด Snapseed แล้วก็เปิดภาพเลยครับ ผมเปิดรูปนี้แล้วกันนะ รูปฟรีที่เขาแจกนะครับ ก็คือจะมีสิวริ้วรอยตามนี้นะครับ ขั้นตอนเบื้องต้นง่ายๆนะครับ ไปที่เครื่องมือนะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ ใช้คำสั่งแก้ไขภาพครับ ที่มันจะคล้ายๆแบบตัว Tensor Part อะ Plaster ตรงเนี้ย มันจะเป็นกากบาทแบบเนี้ย เพื่อนๆก็กดเข้าไป ทีนี้ครับ เพื่อนๆก็จิ้มส่วนที่เพื่อนๆต้องการได้เลย หลักการคือ เราจิ้มส่วนไหนเขาก็จะไปดูดส่วนอื่นมาแทนที่นะครับ ไม่รู้ว่าเขาดูดตรงไหนมานะ แต่เขาจะคำนวณแล้วเราว่าไอ้ที่เขาดูดมาเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับผิวนะครับ ปาดเลย เห็นปะ ก็ไปดูดมาแล้วครับ เห็นไหม ก็จะดีขึ้นนะครับ ตรงนี้บ้าง จึ๊ก เห็นไหม ดีขึ้น จึ๊ก อ่า ดีขึ้น อ่า ดูตรงนี้บ้าง สิวเม็ดใหญ่ตรงนี้ จึ๊บ เห็นไหม จึ๊บ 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 อ่า โอเค ดีขึ้น ดีขึ้นไหมครับ ดีขึ้น ส่วนถ้าเป็นริ้วรอยเนี่ย ก็สามารถใช้แบบลาก ลากเส้นแบบนี้ได้เลยเหมือนกัน เขาก็จะไปดูดตรงอื่นมาให้เหมือนกัน เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ เนียนขึ้นเยอะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอลบตรง ตรงนี้ จึ๊ก เห็นไหม เห็นรอยดำๆไหมเพื่อนๆ ข้อเสียของเขาที่ผมจะบอกก็คือ เอ ไอ อ่ะมันจะคำนวณนะครับ มันจะไปคำนวณจุดอื่นมาแปะตรงที่เราจะลบไง แต่อันเนี้ยมันไปคำนวณแถวๆนี้มั้ง มาแปะตรงนี้มันก็เลยดูไม่ค่อยเนียนเห็นไหมครับ นะ ปึ๊บ กลับไป ทีนี้ลอง ถ้าเราอยากจะแก้เราก็จิ้มใหม่ ปาดใหม่ ปาดจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจว่ามันไปดูดส่วนอื่นมาแทนที่แล้วโอเคไง อ่ะ อันนี้โอเคละ ถ้าไม่โอเคก็แบ็กกลับไปแล้วก็ปาดใหม่นะครับ จนกว่ามันจะโอเคนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจหลักการมันด้วยนะ คือมันจะไปดูดสีอื่นมาแทนที่พื้นผิวอื่นมาแทนที่พื้นผิวที่เราต้องการ จะให้เขาแทนที่นะครับ ซึ่งโอกาสที่มันจะเนียนแล้วมันก็ไม่เนียนก็มีนะครับ อ่า ต้องค่อยๆเล่นไปนะครับ ประมาณนี้ครับ อย่าไปลากเยอะ เพราะว่ามันอาจจะไม่เนียนได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูสมมุติลากเยอะเยอะเกินไปป่ะ อย่างเงี้ย มันก็จะไปดูดอะไรมาก็ไม่รู้ครับ เป็นรอยเลยเห็นป่ะ เป็นริ้วเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำไม่สวยนะครับ โอเค แล้วก็ถูกเลยครับ พอแล้ว อ่ะ ดู before after เห็นป่ะ before after before after นะครับ โอเค ส่งออกก็ตรงนี้ ครับ แล้วก็กดส่งออกอะไรก็ได้นะครับ ผมจะชอบกดส่งออกนะครับ อ่ะ ตามนี้ครับ ลองทำดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก โฆษณาด้วยครับ ด้านล่างผมมีลิงก์ Affiliate Program นะครับ ก็จะมีเก็บคูปองส่วนลด Shopee Lazada มีของแบรนด์ Asset Trade Asset Trade ก็จะเป็นเกี่ยวกับ สมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ แล้วก็ซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ สินเชื่อออนไลน์นะครับ ขอออนไลน์ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วอยากได้อะไรก็ลองกดเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปเก็บคูปองได้เลยนะครับ ผมก็จะได้ค่าขนมด้วยนะครับ เพราะว่า YouTube ตอนนี้ ยอดน้อยมากๆนะครับ โอเค ตามนี้ครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ